อ่าสวัสดีครับพี่น้องมาดูคำชะโนดนะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็เข้านะครับเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองให้มาแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สองงวดติดแล้วนะครับ อันนี้เป็น งวดวันที่ สองมกราก็เข้านะครับหกศูนย์นะครับหวยออกหกศูนย์กับหนึ่งหกนะครับก็เข้านะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ คำชะโนด แล้วก็มีอีกด้านนี้เลขพีบอกครับก็ก็ให้มาเยอะนะครับแต่ก็เข้านะครับเจ็ดสองนะครับเจ็ดสอง ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ มาดูด้านหน้าปกนะครับจะมีหน้าปก หน้าปกก็ให้มาไม่เยอะนะครับ ก็เข้าอีกนะครับศูนย์สองนะครับ ให้ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปดมานะครับ อันดับเลขขายดี สุดยอดพุทธคุณ มาดู แนวทางวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอันนี้ เดี๋ยวดู หน้าที่เด็ดก่อนนะครับให้มา งวดนี้ให้สี่เก้าศูนย์นะครับสี่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์นะครับ มาแล้วมาแล้วความลับแห่งศรัทธานะครับเลขเด็ดคำชะโนดนะครับ จะเข้างวดที่สามติดต่อกันหรือเปล่าเนี่ยลองดูนะพี่น้อง มาเรามาดู อะไรที่น่าสนใจในวันที่หนึ่งมกรานะครับหนึ่งมกราคมหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพูดผิดหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับเด่นนะครับ ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็มี เก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งสาม แปดห้าหก หนึ่งแปดหก สามแปดเก้านะครับแล้วก็มีสองตัวนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า แปดสาม แล้วก็อันดับเลขขายดีนะครับห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า แปดสาม แปดหก แปดเก้าเด้อพี่น้องมาดูหน้าที่หนึ่งนะครับ หน้าที่หนึ่งเป็นเลขดีผีเทพนะครับ ที่เด็ดขนาดแท้นะครับ เด่นเหนือนะครับสามนะครับสามศูนย์ สามห้านะครับ ก็เจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า สามตัวก็มี เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามห้านะครับใต้ให้เด่นหนึ่งครับสองหนึ่งหกหนึ่ง เด่นแปดกับสองแปดหกแปดนะครับ นี่คือเลขผีเทพนะครับ ต่อมาดู สมหวังล่ามหาเศรษฐีอาจารย์ดังนะครับอาจารย์ดังให้เด่นห้านะห้าสอง ห้าเก้า ห้าสองห้าเก้าแล้วก็ มีชุดสามตัวนะครับเจ็ดห้าสอง สามห้าเก้า แปดห้าสี่ ศูนย์ห้าหก มา ต่อมาดู อันนี้เป็นเลขพีบอก เลขเด่นเห็นชัดนะครับเด่นเนี้ยครับสามหกเก้าแล้วมีชุดสองตัวนะครับ มีหลักสามนะครับสามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์นะครับแล้วก็มีรองให้นะครับ สิบห้าชุดคู่เงินนะครับสิบห้าชุดนะครับ แล้วก็มีคำชะโนดนะครับ มาแล้วมาแล้วคำรับแห่งศรัทธาเด้อสี่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์นะครับจังๆเลยนะครับ อันนี้เลขเด็ดองค์น้ำมนต์นะครับ เด่นสามนะครับสามตัวมีสี่สามศูนย์ เจ็ดสามห้า สามหกแปด เก้าหกห้า สามห้าหนึ่ง ห้าสามหนึ่งครับพูดผิดแล้วก็สองเก้าแปด แล้วก็ ลองหกเก้านะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัว สามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ สามหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามห้า หกห้า เก้าห้า สามแปด หกแปด เก้าแปดนะครับ ดูอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นของปู่ศรีโชคลาภสำเร็จนะครับ สายเหนือครับหนึ่งกับหกนะครับสายใต้ศูนย์กับห้านะครับหนึ่งก็เป็น สามหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองห้าหกนะครับ อีก อันนี้เป็น ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับเด่นสี่นะครับ งวดวันที่หนึ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับปู่สมเฝ้าทรัพย์นี่ เด่นศูนย์สี่แปด เด่นศูนย์เป็นศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า แปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็มีชุดสามตัวนะครับ ก็มาเป็น กุมารโชคลาภนะครับเด่นหนึ่งหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งกับห้า ก็แคปไปดูนะครับ แคปไปดูเลย หน้านี้เป็นเลขรวยนะครับ ก็ให้เยอะพอสมควรนะครับ เลขรวยนี่ เลขรวยมีหลักมีศูนย์หลักศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า แปดสองแปดสี่แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ แล้วก็เป็นชุดสามตัวนะครับหนึ่งศูนย์สี่สองศูนย์เก้าแปดหนึ่งเจ็ด แปดห้าสี่สามห้าเจ็ดสองศูนย์เก้า มาดู หนุ่มลุ้นทีเด็ดฟันธงนะครับ เทพลอตเตอรี่เด่นศูนย์ห้าแปดนะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวนะครับ คัดชุดโครงสร้างตัวเลขใช่เลยนะครับศูนย์สองห้าสองแปดสองศูนย์สี่ห้าสี่แปดสี่ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดแปดเจ็ดเด้อพี่น้อง ชุดเทพให้ความมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ลองดูนะครับ ต่อมา อันนี้สรุปฟันธงจับ วี ไอ พี จับตามเด่นห้านะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด นะครับ โอ้โห เลขลาบมาเห็นเห็นตรง ขาดฟันธงเพิ่นว่า ทีเด็ดอาจารย์แดงนะครับ ถูกแล้ว หลายงวด แล้วก็มี สิงขาวให้เลขนะครับ สิงขาวให้เลข เด่นศูนย์หนึ่งแปดนะครับ มีชุดสามตัวนะครับหกชุด มีห้าศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้า หกหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเก้า เก้าแปดสอง เจ็ดแปดห้านะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับ อันนี้เป็นชุดของ เลขมงคลเด่นประจำงวดนี้นะครับ สิงขาวให้เลข แล้วก็มี อันนี้เป็น ลิขิตพิชิตดวงนะครับ เด่นศูนย์กับห้านะครับ เรามีชุดสามตัวนะครับ มีหกศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้า เก้าห้าสอง สี่ห้าเจ็ด สามห้าเก้า อันนี้ชุดสองตัว ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า นะครับ อาจารย์มงคลเล้นลับ มหารวยเงินล้านนะครับ คืนเศรษฐีนะครับเด่นสี่กับหกนะครับชุด สามตัว ห้าชุดนะครับห้าสองศูนย์แปดสองห้าหกสี่ห้า สามหกสี่สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวสองศูนย์สองหนึ่งสองห้า สองแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดหกศูนย์หกห้าหก หกหนึ่งหกแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับลิ้นพันกันนะครับแอดมินก็ลิ้นพันกันนะครับขออภัยด้วยนะครับก็แคปไปดูนะครับแคปไปดู อ่าหน้าสุดท้ายแล้วอันนี้มามหามหานาคีนะครับเด่นห้ารองศูนย์นะครับ เด่นห้ารองศูนย์ มีชุดสามตัวมีเก้าห้าสอง สองห้าหก หนึ่งแปดหก อันนี้ชุดรองครับสี่แปดเก้า เจ็ดศูนย์สอง สามศูนย์หก นี่ชุดสองตัวนะครับห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะจ๊ะ แคปไปดูครับแคปไปดู อ่า ได้อยู่ อันนี้หน้าปกสุดท้ายครับหน้าปกสุดท้ายมีอะไรเอ่ย ชัดๆตรงๆนะครับ เด่นสอง สาม หก เก้า ชุดสองตัวก็มีสองศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ สองห้า สามห้า หกห้า เก้าห้า สองแปด สามแปด หกแปด เก้าแปด อันนี้เลขเด็ดมหาเล็งนะครับเด่นสองนะครับรองหกนะครับสองศูนย์ หกศูนย์ สองห้า หกห้านะครับ ชุดสามตัวมีสี่สองศูนย์แปดหกห้านะครับ อันนี้ใต้นะครับสามเด่นสามรองเก้านะครับสามหนึ่งเก้าหนึ่ง สามแปดเก้าแปดนะครับ อันนี้เป็นพรหมลิขิต สิงโตแดงนะครับเด่นแปด สุดท้ายที่เด็ด พญานาคนะครับ เด่นห้านะครับตัวเดียวนะครับ เรามีชุดสามตัวอีกแปดชุดนะครับ ด้านหลังนะครับหน้าปกด้านหลังหน้าปกนะครับ อันนี้ก็เอาไปรวยกันนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับมาชุดสามตัว เก้าหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้าโอ้ยแปดหนึ่งสี่นะครับสามแล้วก็สามหนึ่งเจ็ดนะครับขออภัยนะครับ ลิ้นรัวนะครับแคปไปดูนะครับ วินัยเกิดที่บ้านนะครับ อันนี้วินัยเกิดที่บ้านสอนให้ลูกหลานให้มีระเบียบวินัยสรุปฟันธงครับแปดนะครับแปดห้าแปดศูนย์ ชีวิตไม่สับสนถ้าทุกคนมีแม่ดีเพื่อนว่า สรุปเลขเด่นดวงดาวมหาลาภขอให้รวยเป็นมหาเศรษฐี อิทธิพลกำลังวันนะครับงวดนี้ชัดมากครับแปดนะครับเด่นสุดศูนย์นะครับแล้วก็มีชุดสองตัวนะครับห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับชุดสามตัวแปดห้าสอง เก้า ห้าเจ็ด สามแปดหก หกแปดสอง เจ็ดศูนย์สี่ สามศูนย์หกเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวทางวันที่หนึ่งกุมภานะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่ดูนะครับว่าเมื่อที่แล้วมีสำนักไหนเข้าบ้างนะครับ สำนักไหนเข้าบ้าง ก็มี เลขพีบอกนะครับเข้านะครับเจ็ดสองนะครับ มีคำชะโนดนะครับ เข้านะครับเจ็ดสอง แต่งวดก่อนเข้าเยอะนะครับงวดวันที่ ของงวดวันที่สองมกรานะครับเข้าเยอะนะครับ เทพลอตเตอรี่ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับ เป็นงวดก่อนเข้านะครับหกศูนย์นะครับ แล้วก็จะมี ไอ้คืนเศรษฐีนะครับคืนเศรษฐีงวดก่อนก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ หกศูนย์หกหนึ่งนะครับ แต่งวดนี้หลุดนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมก็หลุดนะครับ เลขลิขิตพิชิตดวงงวดที่แล้วก็เข้านะครับหนึ่งหกนะครับ แต่งวดนี้ก็หลุดนะครับ แต่จะเข้าสองงวดติดก็คือคำชะโนดนะครับคำชะโนดนี่เขา ให้น้อยนะครับแต่ว่า เข้าตลอดนะครับ ของคำชะโนด เข้าทุกงวดนะครับ โอเคคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้อง